หลังจากที่ปิดร้านไปโดนนานหลายเดือนเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็กลับมาเปิดอีกแล้วจ้า เปิดร้านมื้อแรกก็พบพ้อกับปัญหาและอุปสรรคเลยเนาะพี่น้อง โอ้ย ปัญหานี่แก้ไขบ่ได้เนาะจ้า แม่นหยังวะติ สภาพภูมิอากาศแหมพี่น้อง เปิดร้านปุ๊บจั่งใดเล่า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมา ตอนนี้ฟ้าฮ้องเลยพี่น้อง แม่นุชอัดคลิปก็อาจสิมีเสียงรบกวนแหน่เด้อจ้า ตอนนี้กำลังฟ้าฮ้อง ฝนมันก็ตกไปแล้วเด้ แต่ว่าฟ้ามันเพิ่งกลับมาฮ้องแหมพี่น้อง ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วจ้า แต่ว่าฟ้าฮ้องแหม ตอนนี้เทิงครึ้มเทิงฮ้อง โอ้ย อากาศก็อบอ้าวคักบาดทีนี้ เป็นอิหยังที่เฮาแก้ปัญหาบ่ได้เนาะพี่น้อง แก้ปัญหาบ่ได้ก็เปิดร้านต่อไปจ้า ตั้งใจว่าสิเปิดร้านแล้วก็ต้องเปิดให้มันได้เนาะพี่น้อง มื้อนี้แม่นุชก็หยุดวันเสาร์วันอาทิตย์เด้อจ้า คันวันหยุดเสาร์อาทิตย์แม่นุชบ่มีธุระไปทางใด แม่นุชก็สิเปิดร้านทั้งสองมื้อเลยเนาะค่ะ เพราะว่าแม่นุชหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์อยู่แล้ว คันแม่นสมัยแม่นุชเป็นเด็กน้อยเนาะจ้า สมัยเรียนอยู่พุ้นละ คันแม่นช่วงหน้านี้ก็สิเป็นหน้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะจ้า พ่อกับแม่ก็สิพาพุ้นละ พาไปสามข้าวดำนา หลกหญ้าข้าวอยู่พุ้นละ โอ้ย บ่ได้ไปเที่ยวไสนำเขาดอก คิดแต่ว่า โอ้ย ยามใดน้อสิได้ไปหาเฮ็ดงานกรุงเทพฯกรุงไทย ว่าซั่นพี่น้อง แต่กี้เนาะ บาดคุมื้อนี้ได้มาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯกรุงไทยแล้ว โอ้ย คิดฮอดบ้าน พี่น้องเป็นคือกันบ่จ้า คิดฮอดบ้าน อยากกลับไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพุ้นเด้ อยากกลับไปใช้ชีวิตคือพ่อแม่พาใช้ชีวิตตั้งแต่กี้หั้นนะจ้า ตื่นขึ้นก็ไปไร่ไปนา เลี้ยงงัว เกี่ยวหญ้าให้งัวซั้นเด้ โอ้ย ตกมายุคเฮาเนาะ มันก็เป็นไปบ่ได้ละจ้า ที่จะไปเฮ็ดจั่งซั้นเนาะจ้า ต่างคนก็ต่างดิ้นรนทำมาหากิน ย้อนคำว่าอยากได้อยากมีคือเพิ่นนี่ล่ะพี่น้อง ก็เลยได้หนีออกจากบ้านมาทำงานต่างจังหวัดเนาะจ้า ก็ได้มาหาเฮ็ดงานเล็กๆน้อยๆ พอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นี่ล่ะจ้า คันว่าวันหยุดเนาะ มันก็บ่มีแนวเฮ็ด ก็สินอนอยู่ห้องซื่อๆ มันก็เป็นไปบ่ได้สำหรับคนขยันเนาะจ้า พุ้นเด้ เว้าคือเจ้าของขยันหลายซั้นเด้ เสียเวลาถิ่มซื่อๆจ้าพี่น้อง ก็เลยให้พ่อบ้านเพิ่นมาเฮ็ดร้านเล็กๆน้อยๆให้ พอได้เปิดร้านขายของว่าซั้นเด้พี่น้อง เว้าไปเว้ามาก็ตกไสละบุนี่จ้า โอ้ย มามามา กลับเข้าสู่ร้านของแม่นุชคือเก่าจ้า มื้อนี้ก็มีออเดอร์มาแต่เช้า เช้าว่าซั้น เที่ยงแล้ว ตื่นสวยหลายก็เลยได้เปิดร้านสวยเนาะ ก็นึกว่ามันยังเช้าอยู่เนาะจ้า วันหยุดก็อยากมีโมเมนต์ตื่นสวยๆเนาะจ้า กว่าสิลุกออกจากที่นอน กว่าสิไปตลาดได้พี่น้องเอ้ย เที่ยงพอดีจ้า กลับมาสั่วสิมาเปิดร้านแล้ว มามา แม่นุชสิแนะนำว่าขายอิหยังแหน่จ้า
ไส้กรอกหนังกรอบ ไส้กรอกชีส ไส้อั่ว เต้าหู้ปลา ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นเนื้อ ไส้กรอกนม ไส้กรอกหนังกรอบ มีปลาระเบิด แล้วก็ลูกชิ้นปลา แล้วก็มีเต้าหู้ปลาแบบนี้นะคะ มีน้ำโค้กแก้วละ 20 บาท มีน้ำแข็งใส มีขนมปัง มีเฉาก๊วย มีวุ้นมะพร้าว มีลูกชิด มีมัน แล้วก็มีน้ำสีๆ แล้วก็มีขนมเลย เยอะแยะเลย นี่จ้า อย่าลืมมาอุดหนุนร้านแม่นุชนะคะ น้ำแข็งใสแก้วละ 20 บาทจ้า เปิดแล้วจ้า เปิดแล้ว